ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้ Tee Review มีเรื่องเล่า เกี่ยวกับของขลังของศักดิ์สิทธิ์ ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ วันนี้จะมาเล่าเรื่อง คตขนุนทองแดง คตขนุนทองแดง ของหายากสุดๆมีพุทธคุณในตัว ขนุนทองแดง ขนุนดวงหนุนราศีหนุนการค้า คำว่าคด โดยความหมายแล้วหมายถึงคดเคี้ยวไม่ตรงหรืองอ แต่ในความหมายของนักสะสมเครื่องรางของขลังแล้วหมายถึงสิ่งที่ผิดปกติ ไปจากธรรมชาติของมันเช่นเม็ดขนุนกลายเป็นหิน จะเรียกว่า คตขนุน สำหรับภาพที่ท่านได้ชมอยู่นี้เรียกว่า คตขนุนทองแดง เป็นคตที่ได้รับความนิยมอันดับต้นๆของตระกูลคต ส่วนใหญ่เกิดจากลูกขนุน ออกโคนต้นใต้ดิน แบ่งออกเป็นสองชนิดคือ 1. คตขนุนธรรมดา ลักษณะเป็นเนื้อหินธรรมดาสีเหลืองอ่อน เนื้อหินมีลักษณะฉ่ำไม่แห้ง คล้ายหินกรวดแม่น้ำ คตขนุนลักษณะแบบนี้ คตขนุนหนึ่งผลใหญ่จะให้คตขนุนทุกเม็ดเลย คือ เป็นทั้งลูกเลย 2. คตขนุนทองแดง เนื้อหิน มีลักษณะฉ่ำไม่แห้งมีสีแดงคล้ำเลยเรียกว่าคตขนุนทองแดงไม่ใช่ว่ามีลักษณะเป็นโลหะทองแดง คตขนุนแบบนี้ ขนุนหนึ่งผลใหญ่จะมีคตขนุนทองแดงแค่เม็ดเดียวเท่านั้น ในอดีต ใครได้คตขนุนทองแดงแล้วจะนำไปให้เกจิอาจารย์เก่งๆปลุกเสกด้านโภคทรัพย์ เพิ่มเข้าไป ซึ่งแต่เดิมคตขนุนทองแดงมีพุทธคุณด้านแคล้วคลาดคงกระพันและมหาอุดจึงทำให้ คตขนุนทองแดงมีพุทธคุณครบทุกด้าน บวกกับคำมงคลของชื่อคือหนุน ใครที่มีคตขนุนทองแดง ต่างหวงแหนและเป็นที่ต้องการของนักสะสมเครื่องรางทั่วไป จากอดีตจนถึงปัจจุบัน จึงไม่ค่อยเห็น การแลกเปลี่ยนหรือซื้อขาย คงมีแต่เป็นมรดกตกทอดจากรุ่นสู่รุ่นเท่านั้น ถ้าจะกล่าวถึงคนดีตามธรรมชาติ คือมีอิทธิฤทธิ์อยู่ในตัวอยู่แล้ว และถ้าได้เป็นภาษาของคนเล่นแร่แปรธาตุจะเรียกว่าทนสิทธิ์ คือมีดีอยู่ในตัว ไม่ต้องปลุกเสกก็สามารถ คุ้มครองป้องกันผู้ที่เป็นเจ้าของและนำพกติดตัวไป สิ่งที่ผู้คนค้นหาและต้องการอยากจะเป็นเจ้าของมากที่สุด นั่นก็คือ เหล็กไหล แต่จะหายากแท้ๆ มันยากมากจริงๆ และราคาก้อนหนึ่ง ราคาเป็นร้อยร้อยล้านบาท ดูแลก็ยาก ดูแลไม่ดีก็หายอีก บางคนจึงต้องฝังไว้ในตัวเลย และส่วนใหญ่เหล็กไหลจะอยู่กับคนที่มีวิชาอาคม หรือคนที่มีบุญบารมีเท่านั้น แต่สิ่งที่ผู้เขียนจะนำมาเสนอ เป็นของดีตามธรรมชาติราคาถูก ให้แก่ทุกๆท่านที่ชอบของพวกนี้ นั่นก็คือคตขนุนทองแดง ถ้าพูดถึงตระกูลคต ทั้งหมดแล้ว คตขนุนทองแดงเป็นคตที่มีคนรู้จักมากที่สุด คาถาบูชาคตขนุนทุกแบบ มักจะใช้คาถาโชคลาภ คาถาเศรษฐี หรือคาถาที่บูชาแล้วพบความสำเร็จ ใช้ได้ทั้งหมด สำหรับ มนตาจะแนะนำ โดยเริ่มต้นตั้งนะโมสามจบและกล่าวดังนี้ พุทธ มะอะอุ นะโมพุทธายะ วิริวิระ ทะโย วิระโค นายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระ อิตถิโย พุทธัสสะ มณีมามะพุทธะ นี่เป็นพระคาถาง่ายๆ แต่ศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้ได้ผลนักแล ครับ แล้วนี่ก็เป็นเรื่องของศักดิ์สิทธิ์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติที่ Tee Review มาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟัง ซึ่งก็เป็นของหายากนัก สำหรับเรื่องเล่าของ Tee Review วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและรับฟัง และไว้พบกับเรื่องใหม่ ของ Tee Review ต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ